แชร์ทริควิธีเลือก memory card นะคะ ให้เหมาะสมกับกล้องวงจรปิดเลยนะคะ และนี่นะคะจะเป็นโฉมหน้าตัว memory card ที่น้องฝนได้รวบรวมมาเลยนะคะ ซึ่ง memory card นี้นะคะ เราสามารถใช้งานได้สูงสุดถึงกี่ชั่วโมงไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ บ้านที่มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะคะ หรือใครที่กำลังเลือกซื้อกล้องวงจรปิดต้องเลือกซื้อ memory card ด้วยนะคะ เพื่อบันทึกรูปภาพหรือวิดีโอค่ะ เพราะว่ากล้องวงจรปิดบางรุ่นนะคะเขารองรับ memory card ในการจัดเก็บข้อมูลพวกรูปภาพหรือวิดีโอนะคะ หรือใครเป็นสายแฟชั่นชอบถ่ายรูปอย่างกล้องดิจิตอลก็ต้องเลือกซื้อ memory card ในการจัดเก็บข้อมูลพวกรูปภาพด้วยค่ะ เพราะว่าตัว memory card นี้นะคะเป็นอุปกรณ์สำคัญในการจัดเก็บข้อมูลพวกรูปภาพหรือวิดีโอเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ ก็จะมีการบันทึกเรื่องราวต่างๆผ่านหน้ากล้องวงจรปิดว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ แถมตัวกล้องวงจรปิดเป็นบางรุ่นเนี่ยมีการสื่อสารหน้ากล้องวงจรปิดได้ด้วยนะคะ Memory Card นะคะมีหลากหลายแบบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Micro เอส ดี เอส ดี เอช ดี เอส ดี เอ็กซ์ ซี เลยค่ะ ส่วนความจุที่เราเห็นทั่วไปในท้องตลาดก็จะมี สามสิบสองกิกะไบต์ หกสิบสี่กิกะไบต์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ ไปจนถึงหนึ่งเทราไบต์เลยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ Memory Card มีขนาดเล็กพกพาง่ายใช้งานได้สะดวกและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยจะเป็นความเร็วในการรับส่งข้อมูล และพื้นที่ความจุของข้อมูลนะคะ มีการแตกต่างกันออกไปตามการใช้งานเลยค่ะ
หนึ่ง ควรใช้ เอส ดี card แบบไหน การเลือก เอส ดี card นะคะ ขึ้นอยู่กับความละเอียดของกล้อง หากกล้องมีความละเอียดสูงและไฟล์บันทึกมีขนาดใหญ่นะคะ ก็เลือก เอส ดี card ที่มีความเร็วในการอ่านและเขียนสูง เพื่อให้การบันทึกไม่สะดุด ความจุ เอส ดี card กับระยะเวลาบันทึก ความจุของ เอส ดี card นะคะ ส่งผลต่อจำนวนวันที่สามารถบันทึกได้ค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความละเอียดของการบันทึกด้วยนะคะ หากใช้ความละเอียดสูงพื้นที่ก็จะเต็มเร็ว ทำให้ระยะเวลาบันทึกได้น้อยลง และเมื่อเต็มแล้วนะคะ กล้องจะทำการบันทึกข้อมูลเก่าโดยอัตโนมัติ สาม ควรใช้ เอส ดี card ความจุเท่าไหร่ แนะนำให้ตรวจสอบคู่มือของกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่ารองรับ เอส ดี card ได้สูงสุดกี่กิกะไบต์ แล้วควรเลือกใช้ความจุสูงสุดที่กล้องรองรับได้ ทั้งนี้คู่มือยังบอกถึงประเภทหรือคลาสของ เอส ดี card ที่กล้องรองรับด้วย ควรเลือกใช้ให้ตรงตามที่แนะนำเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ
Memory Card อันหนึ่งนะคะ เราซื้อทั้งทีก็ใช้งานได้ยาวนานเลยค่ะ ถ้าเราไม่ทำตกไม่ทำแตกหรือไม่ทำเสียหายก่อนนะคะ แนะนำเพื่อนๆเวลาเลือกซื้อ Memory Card เนี่ยให้เลือกซื้อจากร้านที่ได้รับความน่าเชื่อถือเป็นของแท้เท่านั้นเลยนะคะ ถ้าเราซื้อของปลอมหรือของลอกเลียนแบบนะคะ เราก็ต้องเสียเงินมาซื้อใหม่ค่ะ เพราะว่าน้องใช้งานได้ไม่ยาวนานเลยนะ เลือก Memory Card ที่มีความจุสูงนะคะ มีความเร็วในการเขียนดี มีความทนทานต่อการใช้งานนะคะ เพื่อจะได้บันทึกข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยเลยค่ะและนี่นะคะจะเป็น memory card ที่น้องฝนได้รวบรวมทั้งหมดนี้เลยนะคะ หากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้น้องฝนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย